ให้มันยิงไปให้มันยิงไป พี่ ได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้เอาดิมึงอยากยิงมึงยิงดิไอ้ว่าสิบก้อนนะพี่
มา ดาวหนึ่ง ดาวอีกอ่ะ
ไอ้บอลผมเหลือสิบสี่ก้อนนะพี่
ดาวอีกอ่ะ ได้อยู่บนป้อมอีกหนึ่งอ่ะ
เอาอ่ะ บอสมันมาสู้
ดาวไปดิ ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ ก็แบบว่าก็พี่ก็รู้อยู่ว่าผมจีบสาวไม่เป็น ให้ผมไปแปลกสาวผมทำไม่ได้พี่ พูดไปหิวน้ำไปว่ะเดี๋ยวสำลักเอา
ผมดูดเฮลดูบอยทีไรแบบแสบคอตลอดเลย
ทำไมอ่ะ
หวานเกิน
เอ้ยกินหวานทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันหวานอ่ะก็เขาผลิตมาอย่างนั้น
มีคนอยู่บ้านตรงข้ามเราครับพร้อมชาร์จครับ
เพื่อนบ้านพี่ทักทายหน่อย
มี
ฮัลโหล
มีสกาสกาพร้อมชาร์จอ่ะ ห้องนี้เหรอ ดาวพี่
พี่ตัวผู้หญิงวิ่งลงไปแล้วพี่
โอเคครับ
เอ่อ
แตกใช่ปะโอเคสวยเอ้ย
ตัวนั้นตัวผู้ชายเหรอตัวผู้ชายปะ
อะไร
ตัวผู้ชายปะตัวนั้นอะ
ใช่แล้วล่ะเราฟาร์มแค่นี้พอไม่ต้องฟาร์มเยอะ
ทำไมมัน ทำไมมันตายง่ายจังวะ
ไม่ต้องฟาร์มเยอะของมีแล้วก่อสามบวกสามไอ้วอไปลุยต่อ
พี่มีแต่ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ไม่เอาอย่างงอแงดิ
ไอ้วอลไม่มีอีกแล้วอ่ะ
ไอ้วอมีลูกนึง
โยนไว้หน่อยเดี๋ยวอัพตอบแป๊บ
นี่บอกมีลูกเดียวมึงยังเอาอีกเนี่ย
เอาเหรอไหนว่าบอกนึกว่านึกว่ามีสายก้อนไง
เอาก็บอกมีลูกหนึ่ง
ให้ได้ไหมล่ะ
อ่าวางแล้วไงแท็กไว้แล้วน่ะอยู่กลางเดินน่ะมันยิงไงที่ไหนวะพี่
โอเคโอเค ไม่รู้อ่ะเซ็นทรัลไหมล่ะไปเป้า
เออไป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 ไม่อัพละเกาะถ้าหน้ามีคนพี่
ปิงปิงปิง เฮ้ยมันทำอะไรอยู่วะพี่เอาดิพี่ดูตัวยิง
ดาวดุมตัวไรสกา
อุ้ยเจ็บ
อืม
พี่เอามาดิเออคิดว่าเก็บตัวยิงตัวหนึ่งล้มได้แบบจะเก็บได้หมดตี้เหรอเป็นไปไม่ได้
จบ เฮ้ย
มันเป็นการแบบว่าเทรดที่คำนวณไว้แล้วพี่
คำนวณไปแล้วด้วย
ถ้าผมล้มพี่ยังไงพี่ก็ยิงได้แล้วผมมั่นใจ
คุณไม่ธรรมดา ถ้าผมตายเมื่อกี้ก็จะฮากว่านี้พี่
เราจะหายไปสองคน
ก็จะก็จะปิด stream แล้วเราก็ไปนอนถ้าถ้าแบบหนักกว่านั้นหน่อยก็อาจจะเลิกเล่น Free Fire ไปเลยว่าเขินหน่อย เขินแรงมากเกินไปแบบปิด
แรง
Free Fire แล้วแบบลบทิ้งด้วยหลังจากที่เราเคยโดนแบนกลาง stream มาวันนั้นก็แบบเขินหนักกว่าเดิมอีกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มโดนแบนเป็นไงผมบอกแล้วเดี๋ยวก็โดนแบนกันไล่ๆกันมาเห็นไหมวันนี้ก็อะไรซีแคทเดี๋ยวก็ซียูแล้ว
อืมไม่มีทางหรอกซียูไม่โดนหรอก
โดนเดี๋ยวก็โดนก็ซีแคทยังโดน BoxSkin โดนแล้ว เอ็ม เอ็น เจ ก็โดนสอนรามก็มาเงี้ยโดนเดี๋ยวก็ไล่กันมาไม่มันแก้ได้ก็จริงแต่ขี้เกียจไงไม่ใช่เรื่องไงเสื้อมันเหมือนในนี่อะพี่พลเอกอะพลเรือเอกของวันพีชเหมือนไหมเหมือนนะมันมีแบบว่ามีแขนเสื้อห้อยแล้วก็ใส่เป็นแมวแบบเหมือนจะเป็นเสื้อคลุมนะแต่ก็แบบเหมือนเอาเสื้อคลุมมาเย็บใส่กับเสื้อเชิ้ตอีกทีนึง ดูแล้วตลก
ถ้ามันเป็นผ้าคลุมอยู่ที่ไม่มีแขนเสื้อมันจะสวยกว่านี้
ใช่ไหมขนาดกางเกงอะผมมองไกลๆผมนึกว่าหูเอ็มตอนแรกโอ้โหเฮ้ยพี่ผมจะยิงหัว
พี่เอาปืนอะไรยิงมัน
สกาไงสกาโดดยิงได้ปะ
ไม่ได้ ได้แค่นี้เอ็มแปด
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
แต่ผมยิงหัวมันโดนนะเมื่อกี้
เอาเอาไปในเอ็มแปดได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา หัวหนึ่งหัวหนึ่งพี่หัวหนึ่ง จ่อยหน่อยพี่จ่อยหน่อย
เอาดิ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 
มองไม่เห็นนะพี่พี่กูมองไม่เห็นพี่
มันก็นั่งพันยาว่ะพี่มันมันชิวจังวะพี่
ได้ได้กูตีใช่ป่ะได้ เองพี่
<laughs>
นี่ไงล่ะไม่ยิง
เฮ้ยตีสามพี่ตีสามพี่ทำศพดิ
จริงเหรอ ไม่ยิงไม่เล้าหรือก็นั่งพันยาต่อเนี่ยนะ
เออ บีบีเออบีก็กับอะไรสักอย่างเลยนะบีก็กับอะไรสักอย่าง
เออทำไมเขาดูชิลจังวะเฮ้ย
นั่งพันยาเฉยว่ะ
เออเขาไม่มีความที่แบบกระทบกระเทือนหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบวิ่งหนีเลยเลยวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอาการโรคคนเมื่อกี้เก็บอาการดี
เออว่ะเจ๋งว่ะ
เนี่ยเอ็มแปดนะครับในศพเนี่ยพี่มีเอามาดิ
ไม่เอาเล่นสกาแล้วเกมเนี้ย
อ๋อไม่เอาเอ็มแปดโชว์เด็กมาหน่อยอีกสักเกม
จริงเหรอจะโหดไปไหมวะ
เออ
มา เอ็กซ์ เอ็ม แปด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อพี่นายบอกว่าให้โชว์ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อีกแล้วว่ะโชว์อีกแล้วโอ้ยผมไม่ก็อยากทำผมกลัวมันจะติดไง
ใช่
เดี๋ยวผมก็มานั่งเล่นซูมกระโดดยิงอีกอะ
หมดหมดหน่วงระเบิดและกระโดดซูมยิงใส่หน้าเขานะ
เออเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าจะติดหรือเปล่าแต่เกมที่เล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็โหดเหมือนกันนะอย่างน้อยก็ติดทั้งสองตัวเนี่ย ยิงสิบตัวติดสองตัวโคตรโก้
เออ
เอาแล้วก็เสื้อตัวนี้มันไม่ซ่อนกระเป๋าเหรอ
ไม่ซ่อนไม่ซ่อน
โอ้ไม่เท่เนาะ
พี่ต้องรอคอลเลคชันสุดท้ายของพี่ตูนเนี่ยสีดำอ่ะเนี่ยสวยสุดแล้วมั้งเห็นมีคนบอกว่า
สีดำนี่เป็นชุดยังไงอ่ะอ๋อมีปีกอะนะผมเห็นละ
น่าจะใช่
ผมเห็นละปีกอันเบลเลอร์เลยพี่เนี่ยพี่
ไม่มันจะเป็นชุดสีดำอ่ะมันชุดคล้ายๆตัวนี้แหละพี่
พี่ พี่ปีกแม่งอันอันเท่าต้นไม้อ่ะพี่
ใช่ผมผมผมเห็นแล้วผมเห็นพี่อาร์ตใส่แล้ว
ผมเห็นแล้วแบบผมกำหมัดเลยพี่
แต่ แต่ชุดสีดำยังไม่เคยยังไม่เห็นอ่ะว่าในเกมเป็นยังไง
ก็พี่อาใส่ให้ดูแล้วไงในคลิป
อ้าวเหรอ
อืมพี่อาใส่แล้วใส่ทั้งชุดใส่ทั้งปีกเลยใครยังไม่เคยเห็นนะครับปีกอันเท่าต้นไม้เลยครับเนี่ยเหมือนเหมือนผมยืนอยู่อ่ะสมมติว่าทุกคนผมยืนอยู่อ่ะผมยืนอยู่แบบนี้เนี่ยอันนี้คือด้านหน้านะข้างหลังอ่ะคือปีกเว้ยต้นไม้อ่ะคือปีกผม
<laughs> ยังไม่ได้ดูเลย อ่า อ่า
เพื่อใหญ่ไปเปล่าฮะมันใหญ่ไปปะดีนะเขาไม่ทำแบบว่าทุกครั้งที่เราได้ score kill ปีกจะขยับได้
หมูหมูสองตัวพี่
มาแล้วครับ
บ้านเขียวกำลังจะออกพี่กำลังจะออกออกมาแล้วออกมาแล้ว
ทราบครับเดี๋ยวผมลากหัวผมยิงลากหัวได้ไหมลุกนั่ง เฮ้ยพี่ไม่ได้วะผมลืมผมลืมปรับเป็นค่า default ว่ะพี่ตายตายตายพี่ไม่เอาจริงว่ะ
อืม
อ้าวนัดสุดท้ายลืมเปิดค่า default ให้มันล็อกเป้าช่วย
อ๋ออุ้ย
อ้าว อะไรอีกอะ
อ้าวพี่ไม่ได้มาเก็บของอ่ะไม่รู้อยู่ในอยู่ในรั้วบ้านพี่อยู่ในรั้ว ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะผมผมผมแอบอยู่พี่อยู่ข้างหลังเมนโล่พี่
โอเคโอเคผมเล่นเอง
พี่ผมมีเวลารอดประมาณสิบกว่าวิอ่ะประมาณยี่สิบวิอ่ะพี่ต่อไอวอลมาชุบผมได้
มันวิ่งหนีแล้ว
ไอวอลมันเยอะมากพี่
มันวิ่งหนีแล้วเออมันวิ่งหนีแล้ววิ่งออกมันวิ่งออกซ้ายไป
มันไปไหนอ่ะ โอ้ยพี่พี่พี่โอ้โห
อื ม อย่าได้ไป
เอวีดีไงนัดเดียวมันนัดเดียว
ไปพี่ปั๊มยาไปผมไปเอง
พี่ไปจัดการมันเลยไอเสื้อไฟแต่คิดว่าเจ๋งเหรอผมเจอหมูบอสตะเป้งหน่อย
เฮ้ย มันวิ่งยาวว่ะ
กระโดดยิงหัวสั่งสอบหน่อยพี่มันมันยืนนิ่งมากเลยพี่
มันไม่นิ่งพี่ มันไม่นิ่ง รอบนี้มันไม่นิ่งพี่
ไม่หมายถึงจังหวะมันยืนยิงอ่ะมันยืนนิ่งมาก
อ๋อ สายเล็งเองเปล่า
สับสับมันสับสโคปไปไหนไปเห็นปะ
ได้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 
ผมปาระเบิดไล่นะผมไม่ปาเอาคิวนะ
ไม่ได้พี่ ผมลากธรรมดาก็ไม่ขึ้นว่ะ ผมลากธรรมดาก็ไม่ขึ้นว่ะ
อ่อนแอยังเจ๊ง
เออ มันอ่อนแอจังวะ เดี๋ยวต้องลองใหม่พี่เอาใหม่ ก็ตั้งแต่ลบโปรแกรมแล้วลงใหม่ตั้งแต่ผมโดนแบนเนี่ยนั่นก็ยิงหัวไม่เคยโดนเลยทีเนี้ย
ไปเลยอ่ะ
อืม ยังไม่ได้ปรับค่าแกนวงแกน Y แกน Z อะไรเลย
เออพี่ไม่ได้ใส่แกนวายเปล่า
ใช่ ยังไม่ได้ปรับ
ไม่ใช่แน่ๆเลยงัดหัวเลยไม่ค่อยขึ้น
ก็เมื่อก่อนผม ผมจำได้ว่าผมเล่นยังไงมันก็หัวบ่อยนะ
พี่หมูหมดเท่าไหร่นะ ไอ เอ็ม แปดพี่อะเฉลี่ยถ้าสมมติเป็นมูลค่าเพชรอะอืมสี่พันแปดครับโดยประมาณของพี่ก็ประมาณสี่พันของพี่ไม่ถึงประมาณสี่พันเหมือนกัน
สี่พัน สี่พันแปด มีประชาชนเขาบอกว่าให้วางเป้าลงดินครับพี่ แล้วก็กระโดดขึ้น เฮ้ยไม่ได้ผม
ใช่ส่วนมากผมส่วนมากผมจะเอาเป้าไว้ใต้มาเอาเอาเป้าไว้ข้างล่างมากกว่าเอาเป้าไว้ข้างหน้าเอาข้างล่างนั่นแหละเพราะว่ามันมันกะง่ายกว่าเพราะว่าเราก็วางเป้าตรงนี้อยู่แล้ว
ผมได้ยินเสียง หัวครับหัวหนึ่งพี่ มาแล้วพี่
ขึ้นแล้วพี่สองตัวแล้วพี่ลุกแล้วพี่
วู้เกือบไปจ้า โคตรเท่เลยครับพี่หมอ
เฮ้ยอืมอืมอืมมันไส้มันไม่ยิงผมอ่ะ
ทำไมอะพี่ ทำไมอะ เขาไม่ยิงไปโกรธเลยเขาอะเฮ้ย โอ้ เราเนี่ย
ไม่จะกระโดดยิงไงจะกระโดดยิงมันไงโอ
อ๋อ
้
เฮ้ย มาแล้วว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่พี่ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมต้องการอีกว่า ผมต้องการอีกว่า พอมีหนึ่งตัวแรกมันก็ต้องมีหัวที่สอง
เออบอกเลยมีแตกถ้าแบบเจอหลายๆตัวแล้วแบบมันจะติดกระซูมกระโดดยิงไว้พี่แล้วพี่พอถ้าสมมติเราทำไม่โดนมันอ่ะมันจะสวนเราสวนหัวเราได้เวลาเราตัวเราตกดิน
เออ อ่ะฮะ อ้าว โคตรเปล่า นี่มันมีสองคมชัดๆ ตอนนี้เหลือกี่ตัว อู้เหลือแค่สี่คนเองพี่แน็ก ได้อยู่แล้ว ชนะแล้วเกมเนี้ย ใสๆ ถ้าไม่ติดหน่วงระเบิดกันนะ ต้องยิงล่อ ถ้าอย่างนั้นน่ะ คือผมว่ามันน่าจะสเต็ปเคาน์เตอร์แบบเดียวกันกับเลงเองเลยอะ ต้องล่อให้มันยิงก่อน ใกล้ๆก็ทำได้ใช่ปะ
ทำได้จูบหน้าเลยพี่เอาเป้าไว้ใต้ตีนมันก็กระโดดขึ้นเลย
เอาเหรอ นี่มัน มันใกล้ขนาดนั้นก็ทำได้เหรอ
เออ ได้เนี่ยเนี่ยระยะพี่ยืนผมก็ทำได้เนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็ทำได้เนี่ยแต่ก็อย่าเอาเป้าไว้ใต้ดินเยอะนะเอาแบบไว้ข้างๆข้างไหล่ก็ได้สี่คนนะพี่ผมว่าบ้านแน่ๆเลยสักหลังแต่ว่าป้อมฝั่งนึงก็รอดวงนะพี่
รอดรอดรอดไม่งั้นก็ป้อม อ่ะ ยืนโล่งๆเลย เนี่ย อ้าว พี่มันโดนอะไรตัวเองตายอ่ะ
มันโดนฝั่งนู้น
หัวแตกเออ
มันอยู่ในวงนี่
ใช่อยู่ในวง
เราสิบเจ็ดก้อนพี่อยู่ยาวๆพี่อะพี่เล่นกับมันเลยผมฮิวให้พี่เล่นกับมันเลย
ได้
ผมกันหลังให้ด้วยอะหัวดาว
ดาวหนึ่ง
หน่วยฮิวหน่วยฮิว
ดาวอีกอ่ะ
ไอ้บอลผมเหลือสิบสี่ก้อนนะพี่
ดาวอีกอ่ะ
พี่หลังมาพี่พี่พี่หลังมาขวามือ
เฮ้ย
เอ็น อี สามสิบพี่เอาดิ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 นิ่งมากนิ่งมากนิ่งมาก
พี่ นิ่งมากอยู่แต่เป็น เอส พี ดี พี่ยิงโคตรแรงเลยพี่ฮิวให้ผมหน่อยดิเอาปืนฮิวไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปสวนออกไปสวน อืมไม่ได้พี่เออเออ
ได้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 
เอาว่ะ
ได้บนป้อมอีกหนึ่งอ่ะ
บอสตะกี้มันมาว่ะบอสตะกี้มันมาว่ะ
ได้บนป้อมด้วยอ่ะกระโดดยิงหัวบนป้อมว่ะเฮ้ย
หมูมันคือนักสู้
ดาวไปดิเฮ้ยเดี๋ยวผมรอพี่เอาทิ้งกระสุนให้ผมพี่ทิ้งกระสุนให้ผมทิ้งกระสุนให้ผมหน่อยขอขอสองแม็ก
มันเอ้ย เฮ้ย เอากระสุนเอาไปเอาไปเอาไปหมดเลยพี่ผมให้ผมผมให้พี่หมดทุกอย่างเลยพี่เอาไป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 
เออมามาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเองพี่ผมเอง
ผมเอาแค่ไอวอลพี่เอาอีเทลเลอร์ได้ไหมเอาไป
ให้มันยิงไปให้มันยิงไป พี่ ได้ใช่ปะ
ได้ได้ได้เอาดิมึงอยากยิงมึงยิงดิไอวอลสิบก้อนนะพี่
มา ดาวอีกหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยมึงลงมาดิวงจะหมดแล้วน่ะ อ่าชิบหายว่าตายบอกหมดแล้วน่ะเอาดิมึงนักสู้หน่อยดิออกมาเป็นนักสู้หน่อยดิมึงอ่ะ
เร็วโอ
โอ้้
สลด สลดเลยอ่ะ กะว่าจะแบบโชว์อีกสักสองหัวติดไงพี่แน็กเออกะจะโชว์สองหัวซะหน่อยเฮ้ยแต่ได้อยู่ครับทุกคนเริ่มละเริ่มเริ่มมาแล้วแต่ว่ามันต้องยืนตรงๆอ่ะถ้าผมจะทำได้อ่ะ รอบนี้ สิบเอ็ด คิว สี่พันหกร้อย damage กับ support เขาเรียกว่า support ประจำข้างกาย
ประจำตัว
ใช่
ไอ้แน็กมันคือ support นะไอ้หมูมันคือนักสู้
นะครับผม เฮ้ย
<laughs>
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บ rank แบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook แฟนเพจ BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุ๊กรู